ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม หลังจากห่างหายไปหลายมือเลยพี่น้องเด้อนะครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับผม นะครับเนื่องด้วยหน้าที่การงานของเขา มันบ่คือเก่า นะครับมาต่างเมืองต่างแดนก็ต้องเฮ็ด นะครับผมเขาสั่งหยังก็ต้องเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม หนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีแล้วนะครับ <laughs> นะครับผม ทางอาหรับนะครับผมย่างไปแล้วพูดนะครับ ตะคุ่มตะคุ่มดำคือมือไปแล้วครับผม <laughs> นะครับโอ้ยมือกระสั่นลมกระแหงเลยพี่น้องเด้อ ได้มาต่อสปริงเกอร์นะครับผมตัวนี้ นะครับ ลมแหงครับผมยามมื้อแลงลมแห้งๆเลยพี่น้องครับ นะครับผมได้ต่อสปริงเกอร์นะครับผม ต่อเป็นแถวยาวไปพุ่นเลยนะครับสปริงเกอร์ นะครับมาต่อสปริงเกอร์แล้วก็ทางอาหรับ ขึ้นรถแล้วพุ่นนะครับ เขาจะไปเปิดน้ำนะครับผมมองเปิดน้ำอยู่พูดนะครับ อยู่ไกลๆเลย ทางใดล่ะ <laughs> นะครับแถวต้นไม้ใหญ่ๆนี่แหละครับ แม่นบ่ล่ะ นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับทางใด แถวๆต้นไม้แหละนะครับกำลังถอยออกไปแล้วเปิดน้ำนะครับผม ผมก็บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างเขาคือบ่เฮ็ดมองเปิดน้ำไว้ใกล้ๆตรงนี้นะครับ มองสายยางไปนี่นะครับ ก็บ่เข้าใจคือกันนะครับผม ว่าเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดมองเปิดน้ำไว้พี่เฮ็ดไว้ไกลเถอะบุนะครับผมเพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นไอ้เฮ็ดไว้ไกลๆนะครับอาจจะมีเหตุผล อันไหนก็เล่าแต่ของเพิ่นละนะครับ มาถ่ายบรรยากาศครับผม อันนี้นายจ้างว่าที่ปลูกหอมหัวใหญ่นะครับผมโอ้เปียกบางใหญ่เลยพี่น้องครับ นะครับผม ย้ายสปริงเกอร์มา ประมาณเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม บ่แม่นเป็นอาทิตย์อะ <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับผมจนฮอดมื้อนี้กับวันที่ สิบเท่าใดล่ะ <coughs> สิบห้าแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับ สองอาทิตย์แล้วนะครับผม มาย้าย ย้ายน้ำนะครับผม พอมาหดแปลงนี้นะครับผมหดร่องนี้แล้วก็ได้ย้ายมานะครับผม ย้ายมาประมาณ สามสี่แถวนะครับผมประมาณสามสี่ห้าแถวนี้ อยู่ที่ประมาณแถวนี้ละนะครับผมคิดว่า คันบ่แถวนี้นะครับ แล้วแต่น้ำนะครับผมยามเมื่อคืนลมจะแห้งครับผมลมพัดมาทางพี่นะครับ ลมพัดมาทางเปียงที่ว่านี่หดอยู่แล้วนะครับลมเอ่อยามเมื่อคืน นะครับผมลมแห้งครับผมยามเมื่อคืนเนาะ หดตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าก็มา ย้ายนะครับผมย้ายแล้วก็เปิดไว้อีก นี่คิดว่าน่าจะประมาณเหลืออยู่ สามสี่ มื้อก็เสร็จนะครับผมโซนทั้งพี่นะครับ ที่ยังบ่ทันได้หด ทุ่มกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> แต่ไอ แอป ผมใช้แอปไอ กล้องนะครับผมไออย่างรู้ล่ะ อย่างคาเมล่าคาเมล่า <laughs> เพิ่งโหลดมาใหม่ก็เลยลองเบิ่งนะครับผมก็ ถือว่า ใส่นะครับผมภาพคมชัดดีกว่ากว่ากล้องไอ้ที่ ติดมานำเครื่องนะครับปกติผมก็ถ่ายจากกล้องมานำเครื่องนะครับผม นี่ก็ถือว่ามามาทดลองพร้อมทดลองกล้องพร้อมทดลองแอปพร้อมนะครับผม ก็สิได้เบิ่งน้ำนะครับผมพอเขาเปิดแล้วก็เบิ่งน้ำแล้วก็กลับห้องเลยนะครับ พามาเก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ฝั่งทางพุ่นจะเป็นเมืองนะครับ ไฟหลายๆเลยนะครับเป็นเมือง นะครับเป็นเมืองจักเมืองอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเมืองเขาจะอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับผม อันนี้ก็บ่มีเมืองเลยนะครับผมโล่งไปเลยนะครับ โล่งไปเลยพี่น้องเด้อ นะครับผมฝั่งทางพุ่นครับผมฝั่งตีนเขา จะเป็นเขตจอร์แดน นะครับ ทางพุ่นเขตจอร์แดนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนที่ไปเปิดหน้าเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เป็นคนประเทศจอร์แดนนะครับผมบ่แม่นอิสราเอลนะครับ ก็ ก็คือจังลาวกับไทยแล้วครับผมใกล้ๆกันกับเฮ็ดงานนำกัน นะครับข้ามฝั่งมาเฮ็ดงานนะครับผม เป็นประเทศจอร์แดนครับผมทั้งพุ่นทั้งตีนเขาทั้งเขาเลย นะครับยามเมื่อคืนจะ เบิ่งไฟนี่งามเลยนะครับเมื่อวานนี้สองทุ่มกว่า นะครับผมสองทุ่มกว่าผมเบิ่งไฟนี่งามเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มามาเปลี่ยนน้ำคือกัน นะครับ สองทุ่มกว่า เมื่อวานนี้เมื่อนี้ก็ทุ่มกว่าจะสองทุ่มแล้ว นะครับผม พูนครับผมไปฮอดแล้วเด้อพุ่นไฟ เห็นแต่ไฟรถแวบอยู่พุ่นนะครับ ทางใดล่ะไฟรถ นะครับผมเปิดน้ำแล้วนะครับผม นะครับก็สิได้เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำให้เขาแล้วก็กลับได้กลับห้องนะครับผม กินข้าวอาบน้ำนอน นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศครับผมยามมื้อแลง นะครับก็หายไปหลายมื้อ <laughs> ประมาณสิบกว่ามื้อได้มั้งครับนี่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ ตอนที่ไม่ได้ลงคลิปก็ทยอยตอบคอมเมนต์นะครับผม ทยอยตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เอ่อมาตอบที่เดียวมันบ่เบิดครับผม นะครับ มาตอบคอมเมนต์ ให้พี่น้อง นะครับ น้ำกำลังมาน้ำเขาแห้งๆครับพี่น้องครับ นะครับสปริงเกอร์หลายๆหัวนี่ ดันพุ่งบักไกลเลยนะครับผมสปริงเกอร์ของเขา น้ำน้ำมันถือว่าแห้งเลยนะครับ แปลงผักนายจ้างฮอดพูดเลยนะครับผมข้ามฟังทั้งพุ่นกับไปก็มีก็เป็นแปลงของนายจ้างนะครับผมตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผมบ่ค่อยเห็นแล้ว นะครับ ถ้าหันไปทางพี่เห็นอยู่ ขันย่างทั้งพุ่นเป็นตมครับผม ลุงบิมได้ใส่เกลือบูดเอานะครับผม ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องครับ โชว์กัน <laughs> ได้ใส่เกลือบูดเอานะครับผม นะครับ ขออนุญาตโชว์ <laughs> เดี๋ยวผมลองย่างไปทางพุ่นก่อนนี่ย่างได้บ่นะครับ โอ้มือ มือสั่นเลยพี่น้องเด้อบ่ได้เอาไอ้ขาตั้งมานำบ่ได้เอา ตัวจับโทรศัพท์มานำนะครับผม โอ้ทางพี่ก็ย่างยากครับพี่น้องครับ อยากให้เห็นชัดๆนะครับผม นี่ครับ นะครับผม ว่าออกดีอยู่นะครับ นี่ยังมาบ่เต็มนะครับผม นี่มันยังมาบ่เต็มดีนะครับ ถ้ามาเต็มดีเขาจะพุ่งจูดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับเริ่มแห้งแล้วครับผม เห็นบ่ครับ พูนนะครับผมสปริงเกอร์ของเขา นะครับ มันจะค่อยๆดันมาเรื่อยๆครับผมถ้ามาเต็มดีๆมันจะ มันจะแห้งเลยนะครับผม พูดหมดแล้วครับ ขันลมพัดมาฮอดนุ่มบิ่มเลยนี่นะครับนะ ลมพัดไปทางพุ่นซื้อนะครับ นะครับผม พามาชมนะครับผม ระบบน้ำระบบนั่นของเขานะครับ ว่าเป็นจังใดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มาฮอดผมอีหลีครับ <laughs> ว่าสิบ่ฮอดก็ฮอดอยู่ นะครับผมถ้าลมบ่มีฮอดครับผม ถ้าลมมีเขาจะส่วนหลายลมจะไปทางพุ่นนะครับผมบ่ได้มาทางพี่ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับผม น้ำออกดีอยู่นะครับผม ลมก็แห้ง นะครับ สวยงามเลยนะครับผม ฟังนั่งเขาเห็นไหมครับไฟกำลังติดอยู่ครับ ยามเมื่อคืนนี่เบิ้งเบิ้งงามเลยนะครับผมแต่ว่า คันถ่ายวิดีโอมันบ่ค่อยเห็นนะครับผมเมื่อคืนนี้ผมลองถ่ายเบิ่งแล้วนะครับ มันบ่เห็นนะครับ มันมืด <laughs> นะครับผมมันมืดนะครับผมบ่ค่อยเห็นเนาะ ถ่ายตอนนี้ให้เบิ่งเอานะครับผม นะครับ อืม คือบ่มาแต่เทียเนาะคนเปิดน้ำมาเนี่ยครับผม พี่น้องบางคนเปิดน้ำผมได้อยู่พุ่น เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ ไฟรถอ่ะ เปิดแล้วบ่มานะครับผม <laughs> บ่ได้มาเลยนะครับเอ้า ถ่ายอยู่นี่แล้วนะครับผมกำลังเริ่มมาครับผมกำลังมาแล้ว นะครับ เปิดแล้วก็ตรวจน้ำตรวจท่านะครับผมว่ามันมาเต็มบ่นะครับว่า มันมีหูใดมันตันบ่นะครับมีหูสปริงเกอร์ที่ตันบ่ ออกคอยบ่เขาก็หาแนวแง่ครับผมหาเหล็ก หาเหล็กหาอย่างเงี้ยนะครับ กลับไปคลิปสั้นๆครับผม นะครับผมครับสวัสดีครับ